สันหลังนะครับที่ยังไม่ ครบถ้วนดีนะครับในภาพรวม ภาพนี้ก็เป็นภาพของ สมองนะครับแล้วก็มาไขสันหลัง มาแนวยาวส่วนคอส่วนหน้าอกส่วนเอวแล้วก็ส่วนกระเบนเหน็บแล้วก็ก้นกบนะครับยาวมาลักษณะนี้ ตัวนี้ก็จะเป็นปล้องๆนะครับลักษณะเป็นปล้องๆมาตามแต่ละส่วนนะครับ เราก็จะไปในรายละเอียดแต่ละปล้องกันนะครับผมภาพที่ได้ตอนนี้ก็คือ ได้ปล้องหนึ่งนะครับ ในปล้องหนึ่งมีรายละเอียดดังต่อไปนี้นะ อันนี้คือ ข้อหนึ่งหรือปล้องหนึ่งของ กระดูกสันหลัง ครับตอนนี้ก็มีไขสันหลังนะครับ posterior นี่คือส่วน ด้านหลังของ ปล้อง กระดูกสันหลัง anterior คือด้านหน้าด้านหน้าคือ ก็หันเข้า ในตัวนะครับเป็นภายในนะ อันนี้ด้านหลังนะครับอันนี้ด้านใน ร่างกายนะครับ ในปล้องหนึ่งเนี่ย ก็จะมีส่วนที่เป็นไขสันหลังส่วนที่เป็นสันหลังกระดูกสันหลังเนี่ย อันนี้คือส่วนหลังนะครับด้านหลัง อันนี้คือด้านหน้านะครับ dorsal median เนี่ย dorsal เนี่ยก็คือส่วนด้านหลัง ventral เนี่ยก็คือด้านหน้าครับ เราจำทิศทางก่อนนะครับ ส่วนที่จะเข้าใจคร่าวๆก็คือส่วนที่เป็นสี นี่สองสีเนี่ยนะ gray matter กระดูก ไขสันหลังเนี่ยมันจะเป็นสีอยู่ใหญ่ๆคือสองสี gray matter คือส่วนที่เป็นสีเทา นะครับ ตัวนี้มันเป็นสีม่วงๆนะสีชมพูเป็นสองสีไว้ก่อนนะครับแล้วก็ส่วน white matter ส่วนที่เป็นสีขาว สีเนื้อนี่นะครับผม แบ่งส่วนเป็นอย่างนี้ อันนี้คือช่องแคบของกระดูก ครับมีช่องแคบตรงนี้ สี gray matter เนี่ยสีเทาเนี่ย ก็จะเชื่อมต่อกันในช่องแคบเล็กๆนะครับ ดูแล้วรูปร่างเหมือนกับอักษรภาษาอังกฤษตัว H H นะครับ ปึ๊บ ปึ๊บขีดนะนี่ครับเขาเรียกว่า ไขสันหลังเนี่ยจะมีรูปร่างอยู่ในกระดูกเหมือนกับตัว H นะครับผม ผ่านช่องแคบๆเนี่ยนะครับไม่ทั้งสองข้างเนี่ยไม่ตัดจากกันง่ายนะครับ มีช่องแคบๆที่สัมพันธ์กันอยู่ เพราะฉะนั้นสี gray matter กับ white matter เนี่ยก็อยู่ในลักษณะแบบนี้นะครับ ส่วน Gray matter ก็ยังแบ่งออกไปอีกอยู่ภายในอีกนะครับ มีส่วนหลังส่วนข้างและก็ส่วนหน้า ด้านหลังของ gray matter ด้านข้างนะครับแล้วก็ด้านหน้า อันนี้คือโครงสร้างของ เนื้อไขสันหลังนะครับผม ทีนี้เส้นประสาทแหละครับเส้นประสาทนี่ก็แบ่งออกอยู่เหมือนกันอยู่ตามทิศทางของ สันหลังก็คือว่าส่วนหลัง dorsal nerve root เนี่ยก็คือ เส้นประสาท รากประสาทที่เข้าไปใน อันนี้เข้าไปใน white เนี่ยนะครับ white matter เนี่ย นะครับ มานะครับอันนี้ก็เหมือนกัน ประสาทส่วนหน้านะครับส่วนหน้า ventral nerve root ก็แทรกเข้ามา ทีนี้พอมาปุ๊บเนี่ยมารวมกันอีกตรงนี้ มารวมกันเนี่ยเรียกว่า spinal nerve ก็กลายเป็น เส้นประสาทไขสันหลังเส้นประสาทสันหลัง ครับ ในเส้นประสาทสันหลังเนี่ยนะครับ ก็มีแบ่งด้านหลังกับด้านหน้าอีก นะครับด้านหลังด้านหน้านะครับ อันนี้คือโครงสร้างที่เรา จำเป็นภาพคร่าวๆก่อนนะครับส่วนสัญญาณที่ส่งไปเนี่ยนะครับสัญญาณที่ส่งไป จาก ไขสันหลังเนี่ยครับทั้งสองข้างนะ ก็ ส่วน สีเทา gray matter เนี่ยครับ ก็จะส่งสัญญาณไปสู่ สมอง สมองซึ่งอยู่ในโพรงที่สี่นะในโพรงสมองที่สี่ที่กะโหลกศีรษะที่สี่นะครับ ใน ของ gray matter หรือสมองส่วนสีเทาเนี่ยนะครับ ก็ มีสองขา ขาหนึ่งก็คือเป็นส่งสัญญาณแบบ ความรู้สึก รับความรู้สึกจาก receptor นะครับผม receptor คือส่วนปลายประสาทแล้วก็รับเข้ามา เป็น efferent เป็น efferent เป็น efferent นะครับ แล้วก็อีกขาหนึ่ง จะรับสัญญาณแบบ afferent ก็สั่งการนะครับ เพราะฉะนั้นคือส่วนที่ จำเป็นทั้งสองอย่าง เพราะฉะนั้นประสาท สันหลังเนี่ยนะจะรับความรู้สึกทั้งรับเข้ามาแล้วก็สั่งงานออกไป เป็นเรียกว่ามอเตอร์ เป็น action ออกไปนะครับ ส่วนรับเข้ามา ก็คือส่วนที่เป็น afferent เนี่ย รับมาสมองก็สั่งการออกไปสั่งออกไปนะครับผมภาพนี้จะอธิบายได้ ชัดเจนยิ่งขึ้นกว่าคลิป ก่อนนะครับผม อันนี้ dorsal root นะครับก็คือประสาทที่อยู่ด้านหลัง นะครับเนี่ย เข้ามาที่ไขสันหลัง อันนี้คือกระดูกนะครับ กระดูกสันหลัง อันนี้คือไขสันหลัง มีลักษณะเป็นรูปตัว H นี่ครับ ส่วนประสาทตรงนี้ คือส่วนหลังนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็คือส่วนหน้า ครับแล้วก็มารวมกัน เป็นเส้นประสาทสันหลัง ผ่านช่องแคบเล็กๆออกไปนะครับมีภาพตัด ทาบกับภาพของคนนะครับนี่กระดูกสันหลังนะครับยาวๆนี่คือปล้อง แต่ละปล้องนี่ครับนี่ ปล้อง สันหลังประสาทก็จะออกจากไขสันหลัง ผ่านช่องเล็กๆครับมารวมกันเป็น spinal nerve นะครับ เพื่อให้มีความชัดเจนนะครับ ก็ white matter นี่ครับตัวในกระดูกเป็นไขสันหลังนี่กระดูกสันหลัง นะครับ ออกมาคนละข้างกันแล้วก็มารวมกัน ก็จะด้านหน้านะครับ posterior ด้านหลังนะเส้นประสาทด้านหลังแล้วก็ด้านหน้าตัวนี้ ในเส้นเดียวกันก็จะมีด้านหน้าด้านหลังเดี๋ยวจะเดินออกมาทางช่องกระดูกเล็กๆนะครับ แคบๆนะครับผมลอดออกมาแล้วก็เนี่ย อันนี้เนื้อกระดูกนี่กระดูกนะครับนี่ไขสันหลังเป็นรูปตัว H อันนี้เส้นประสาท จากไขสันหลัง ที่มองเห็นแล้วก็มีเส้นเลือดประกอบส่วน นะครับสีแดงๆนะครับ สีเหลืองก็คือ ตัวเส้นประสาท นะออกจากไขสันหลัง กับที่ออกมาจากซอกกระดูก นะครับ นี่มีเส้นเลือดหล่อเลี้ยงกัน นะครับเมื่อมีความหากมีความผิดปกติ ในไขสันหลังเนี่ยนะครับในส่วนที่ประสาท dorsal nerve dorsal nerve เนี่ยนะครับ ก็ถ้าเกิดอันตรายนะครับเกิดอันตราย ตัวนี้เป็นเส้นประสาทที่เกี่ยวข้องกับการรับจากสัมผัสภายนอกจาก receptor มานะครับ เป็น รับความรู้สึกนะครับมาที่สมองนะครับ ถ้าเกิดอุบัติเหตุกับเส้นนี้ ครับคือ dorsal nerve อันนี้ก็จะทำไม่ให้เกิดความรู้สึก เกิดความการสั่งมาที่สมองก็จะไม่รู้สึกนะครับ ทำให้ไม่เกิดความรู้สึกเป็นการขัดขวางขึ้นมา ทำให้สมองไม่รับความจริง ในสิ่งที่สัมผัสมาอันนี้คือกรณีที่เกิด มีอุปสรรคหรืออุบัติเหตุเกิดขึ้นกับเส้นประสาทที่ ดู dorsal root นะครับตัวนี้นะครับ ในกรณีเช่นเดียวกันครับอีกตัวนี้ครับอีกเส้นนี้ ventral root เนี่ยนะครับหรืออยู่ส่วนหน้าเนี่ยครับส่วนหน้านะครับ ถ้าเกิดมีการอักเสบนะครับ ในส่วนของ สมองส่วนเนื้อสีเทา gray matter เนี่ยครับ ตรงนี้นะ ในบริเวณนี้ก็จะ ทำให้เกิดอาการ มี อัมพฤกษ์อัมพาตได้ ในส่วนอวัยวะนั้นๆอย่างที่ไป นะครับ อันนี้ก่อนจะถึงไขสันหลังเนี่ยก็จะแยกกันเป็นสองอันอยู่แล้ว ทั้ง dorsal และก็ ventral ส่วนนี้รับความรู้สึกตัวนี้คือสั่งการออกไป ถ้าตรงนี้อุบัติเหตุเกิดขึ้นกับตัวนี้ก็จะไม่สามารถจะสั่งการออกไปได้นะครับ อวัยวะนั้นก็จะเป็นอัมพาตอัมพฤกษ์ไปนะครับผม